ดีจ้าพี่น้องมาอยู่ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลจ้าเบิ่งแหนงหน่อไม้จ้าพี่น้อง มาหาฮักแหนงหน่อไม้อีกแล้วจ้า อ้าวพี่ลึกงามขนาดเลย บ่าวต้อม
สวัสดีครับ พี่น้อง มาหาน้องอีกแล้ว
สะอ่อนเนาะ
อ่อนดอกแหม ดูนี่เนี่ย ดูแหนง เด็ดแท้แตกใหม่เนาะสลุง
จ้า
วันนั้นเอามาเอาไม่กี่วันนี่เนาะสลุงแตกไวขนาดเลย
จ้า บกี่วันบ่าวต้อม สะอ่อนขนาดเลย
อ้าวนี่เด็กน้อยเด็กหักเล่นนะ
เด็กน้อยหักเล่นเนาะ
อากาศเป็นเปลี่ยน
สั่นสำละพี่น้องบ่าวต้อมเนาะเนี่ยหางสะอ่อนพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
แหม สะออนมานี่ หักเปาะหักเปาะ นะ
เบิ่งน้ำมือบ่าวต้อม มีแต่แดงงามๆเนาะบ่าวต้อม
แหนงงาม ลองดูนี่
อันนี้บ่เอาก็ได้เด้อ ยังน้อยอยู่เออยังสั่นอยู่
บอบเอา
จ้าบ่เอานั่นแหละเอารุ่นนั่นแหละ
นี่ นี่ สวยเหลือเกินเลย กินแกงหน่อไม้อีกแล้ว ดูเนี่ย หักไม่ถูกเลยเนาะ
<laughs> หลายโพดบ่เอาทางนี้ก่อน เอาทางนี้ก่อนบ่ต้อง
เดี๋ยวนี้ก่อน
พี่น้อง
นี่ก่อน
ห่างงามไหมพุ่นนะ เนาะบ่ต้องสั่นสะปะอยู่
นี่ ตรงนี้
พอดีแกงเป็นแหน่งเลยเนาะ
พอดีแกง
คักขนาดเลย บ่าวต้อมหักหน่อไม้จ้า
บ่ต้อมกำลังหักดอกไม้
<laughs> เอามานี่หลายขนาดพี่น้องพุ่นนะ บ่าวต้อมมานี่ หักแป๊บเดียวพี่น้อง เริ่มหลายแล้วจ้ะ
เอาไม้ขาลงนี่
เอาเลย
แหมได้มีดเนาะขาลง อ่าโอ้ยดูนี่นะ
หัวขนาดไหน
หน่อใต้ดินอวบ โอ้ยนี่อวบกว่า ได้กิน โอ้ยมันมือขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
สะอ่อนสะอ่อนพี่น้องเอ้ย
ดูเนี่ยมันมือขนาดเลย โอ้อือหือ ครับ อือหือเพราะ สุดยอด เนาะ
ความงามพี่น้องเอ้ยนะ
งามขนาดนั้นนี่ สะออนเด้พี่น้อง มาซอยบ่าวต้อมหักแหนงหน่อไม้หน่อยเด้อ
สะออนแท้ๆเลย
สะออนเลยแท้พี่ ดูเนี่ยแป๊บเดียวอีกแล้วนี่
<laughs>
ดูเนี่ย นี่แหละมาต้อมอันนี้
ปริโทเนาะ
อืม กินข้างบนก่อน
ลายแหน่งนะบ่ต้องบ่ได้
อะไรเนี่ย พี่
สะออนเนาะ
สอน อันนี้ไว้ก่อนเนาะ
จะเอาไว้ก่อนบ่ต้อง
ไปกินมันใหม่นี่ทะลุ สะออนขนาดเลย มาช่วยบ่าวต้อมหักแหนงหน่อยเด้อโอ้ยหลายคักขนาด
สะออนพี่น้อง สะออนสะออน
นี่ฟังเสียงหัก
โอ้วะ
บวก
เต้นแหนงงามๆพุ่นอืมพุ่นนะ
อวบ อวบ อวบ
มาพี่มาพี่ โนเอาข้างในก่อนงามขนาดพุ่น
หนีก่อนดิสลุง
เนี่ย
เอาไว้ก่อนเนาะสลุงเนาะ
จ้า
นี่ นี่
น่าเด่นแดงนั่นแหละ
เดี๋ยวให้เอาสลุง
เบิ่งพี่น้อง เอานี่ก่อนก็ได้บัตรบัตร ข้างบนเบิ่งพี่น้อง
ฟังเสียง ฟังเสียงพี่น้องโอ้โหสะออนได้ สะออนไหม โอ้สะออนไหม อืมฟังเสียง ฟังเสียงพี่น้อง แกงฮ้อนๆเนาะ
ฮ้อน ฉันสำราญนะบ่ต้อม
สะออนเลย
สะอ่อนเนาะ
น้อง น้องเขา จากหลังจากวันนั้นน้องฟันออกเนาะลุงเนาะ
จ้า
ฟันแต่งไว้ให้ น้องโทรไปหามีเด้อแหนงหน่อไม้อย่างนั้นนะ เด็ดยังไม่ยังไม่หมดกอเลยเนี่ย
เนี่ยบ่ต้อม แม่ก็ได้เอาได้อยู่
ไม่เอาไว้จ้ะ
ยาวแล้วเอามาแล้ว บอกเออนั่นแหละนั่นแหละเออแค่นั้น นะ
เอานี่ตะลุง โอ้ยหลายขนาดเลย
พี่
นี่นี่นี่ตะลุง
ใส่
นี่
พี่มาเนี่ย นี่พี่น้อง เบิ่งตัวนี้นะพี่น้องนี่นะ สับลาบอยู่คนนะบ่ต้อม
นี่วะ
ลึกเนาะ
ลึกความงาม
สะอ่อนขนาดไหน
กินทั้งปีแล้วสลุงเนาะ
จ้ะ
อย่างนี้เราต้องหาไปปลูก
พออาทิตย์อยู่บ่บ่ต้อม
ตีว่าอาทิตย์นึงที่เรามา
แม่นบ่
หาน้อง กลับมาหาน้องอีกแล้วนี่ นี่ พอที่ตัวบนนี้ ยอด
จะไหนงาม
ทีนี้
ๆพอแล้วมันตกข้างบนมันสั่น
พอแล้วเอาเอาแหนงล่างเขาทีนี้ ต้องเตียงหักเลย เปาะเปาะเลยอะ อืม หน่อกำลังกินเลยหน่อกำลังกินเลยว่าหน่อ
แต่บางคนเพิ่นก็เรียกห้องคะแนงว่ากันนะบ่ต้อม
นี่สลุง พี่น้องเห็นไหมนี่
เห็น
โอ้ย ยังไม่รอบกอเลยพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องมามือบ่ต้อมหังงามขนาดนะบ่ต้อม
งามไหมพี่น้องนี่ เบิ่งดู
สะอ่อนสะอ่อน กอเดียวได้จ้ะพี่น้อง นอกบ่ต้อม
เดียวเต็มตะกร้า ตัวเนี้ย ดูสิ วันนั้นเราเว้นไว้เนาะสลุง
จ้ะ
แสดงว่าน้องก็ไม่กินเลย
มา
นี่สลุงเอานี่เอาหน่อนี้ก่อน
อะไรกันติ
นี่
หัวขนาดไหน
โอ้ เสียดายเนาะน้องนุ้ยไม่ได้มาด้วยเนาะสาวลุงเนาะ
นี่นะแหนงนี่ก็เอาได้ป่ะต้อง
นี่เดี๋ยวมาต้มดิบหนึ่งนี่ก่อน นี่ อืมดูดิ นี่เอาไหม
หืม หักออกเลย
หักออก
มันสั่นสำละอยู่พี่น้องต๊อก
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลเลยนะครับ ผิดพลาดประการใดบ่าวต้อมกับสาวลุงต้องขออภัยนะพี่น้อง คลิปทุกคลิปเราตั้งใจทำเนาะสาวลุง
จ้า
วันนี้เราพามาหาแหนงหน่อไม้ แขนงหน่อไม้ บ่าวต้อมมาจะใส่เสื้อแขนยาวมา มาเที่ยวหาน้อง
ที่เด็กยังอยู่ได้บ่ต้อง
เห็นแล้วสีได้ไง
เข้าบ่หมดติเจ้า
ยังบ่หมด
เบิ่งพี่น้อง แหนงความงาม
เห็นสีได้
นั่นแหละ
ต้องได้กลับมาใหม่
อือ
ยังไม่หมดได้แต่ลุง
ที่ใดนี่เด้แหนงนี่
พี่ ไหน
เอาเดี๋ยวนี้กันนี่เด้
เอ้าบ่เห็น หลายจัด
หลายโพดเนาะ
พี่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 
นี่ไง
พี่พี่พี่
ยังอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง
ชุดสุดท้ายแล้ว
ในข้างบนเนาะ
นี่ก็ เก็บทิ้งไป นี่ เป็นตะกร้าคือเก่าพี่น้อง
มายำใด หลายขนาดเนาะบ่ตอมเนาะมายำใดก็ได้
อีนี่ หลายขนาด
นึกแล้ว เบิ่งพี่น้อง
เป็นตะกร้าเลย
มายำใดเต็มตะกร้ายำหั่นจ้ะมีแต่แนวงามๆมานี่เนาะบ่ตอมเนาะ
แดดร้อน โอ้คัน
ไปเอาก็ได้
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง